ท่านผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับแมรี่นะคะท่านผู้ชมแมรี่สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
FC แฟนช่องแฟนคลับนะคะ
ถือเลขบอ ถือเลขบอค่ะ
ถือเลขไว้แบบว่า
ทักทายนะเนาะครับเนาะว่าได้โชคดีเนาะครับ
เนาะ แมน
มา
แม่ฝันเมื่อคืนฝันว่าลู
ครับ
หมูออกลูกยัวยัวอยู่ แดงเจื้องเครื่องอยู่หมูนั่นมีแต่ตัวงามๆแก่ว่าจังไรล่ะล่ะ
อืม ฝันว่าหมูออกเลขพี่น้อง
ผมก็บ่เคยฝันแบบจักเทื่อ
เนาะ
หลายตัวบ่แม่
อืม
บักบักหลายตัว
โอ้มันหลายตัวนับได้บ่
แต่ บอนับบ่ได้มันหลายตัว
อืม ครับ
หมูหลาย
หมูหลาย
ในคอกะหลายอยู่แล้วอยู่หัน
ยัวยัวอยู่
อยู่คอกะหลายอยู่แล้วเนาะ
หมูหน่อยอือ ตีว่าจังไรล่ะหมูหน่อย หมูหน่อย
ครับ
หมูมันเป็นน้ำซีได้หมู
แม่ตีวันซี
หมูก็เป็นสี่แล้ว
อือหมูก็เป็นซีหมูหน่อยก็เป็นหนึ่ง
หน่อยก็เป็นหนึ่ง
อ๋อครับ
หนึ่งซีซีหนึ่งบอกฮึมันคือสิออก
ครับ
อยู่บ่เศร้าแท้
เดี๋ยวให้แม่เป็นผู้ตีแม่สิตีว่าจังใด
ให้แม่แล้วเป็นคนตีความฝันให้
แม่ก็ตีซีหนึ่งหนึ่งซีนี่แหละ
ครับ
โอ้ฝันเห็นหมู
กับ
ผู้ใด
เนาะแม่เนาะ
ซีซีกับหนึ่งซีซี
อืม
ซีซีกับหนึ่งซีซี
หมูแม่
ครับ
หมู
หมูหน่อยหมูใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลืม ผมจะจดไว้ก่อน
แฟนคลับ แฟนช่อง FC ผู้ใดเข้ามาลองตีเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องแม่ลี่
ซอยกันตีเนาะครับเนาะ
แม่จะฝันเมื่อคืนนี่ติแม่
ฝันเมื่อคืนนี่เด้ลูก
โอ้ เอาตัวเลขไปเสี่ยงบอกให้จังไดหรือว่าบ่ได้เสี่ยง
บ่บ่มีหยังนอนเลย
บ่
ใบผ้าแล้วก็นอนเลย
นอนนะ
ครับ
อืมบ่ได้คิดอีหยัง
บ่ได้คิดอิหยังนอนเลย
บ่ได้คิดฮอดหมูตัวครับ
บ่
ก็จะได้
บ่ได้คิดฮอดหมูมันยังฝันว่าหมูออกลูกอยู่
ครับ
ผู้เทื่อถามบ่ค่อยฝันนะพี่น้องบ่ค่อย
แม่น
บ่ค่อยฝัน แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นเว้าให้ฟัง
ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ
ค่ะ เพิ่นว่าฝันเนาะก็เลยอยากถามเบิ่งเทื่อเอ่อพี่น้องอยากฟังนำแต่ว่าแมรี่เพิ่นก็ได้ยินแต่ว่าแม่ฝันดีอยู่จังซี่นะ
อืม แม่น อืม
เอาลงให้พี่น้องเบิ่ง
เพื่อใดมีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
อืมเที่ยแม่
มีโชคมีดวงกับความฝันของแม่ลี่
เพิ่นก็เสียดายอยู่ว่าหันเนาะ 105
เสียดายอยู่
อีแม่บ่ได้ตัด
บางหัน บ่ได้ตัดเด็กซื้อๆคันตัดนั่นบ่บ่พลาดเลย
ครับ
บ่
ต้องถืออย่างต่ำก็สองร้อยหรือร้อยหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ
คู่เทื่อตัด
เออจักมันเป็นอหยังมาบังหูบังตาแม่
ห้านี่เป็นหยังคือบ่ตัดเนาะ
จัก
ยังบ่มีโชคเนาะครับเนาะถือว่ายังบ่มีโชคมันมีดวง
จังบ่มีโชคน่ะแม่บ่มีโชคซะบ่มีดวงซะ
อืม ค่ะ อันนี้เป็นความฝันเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อืม
แม่ตีว่าตัวใดก่อนครับสี่หนึ่งบ่ครับ
คม
หมูหมู หมูน้อย
สี่หนึ่งหนึ่งสี่มันต้องใส่ตัวกลับ
ครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่
อืม
อันนี้หมู
หนึ่งสี่สี่หนึ่งพี่น้อง
อืม
สี่ขาเดี๋ยวบ่ครับเมื่อตีเป็นสี่
อืม
สี่เป็นสี่หนึ่งสี่สี่บาทนี่หมูสี่ขา มันหลายตัว
ค่ะ
ครับ
ต้องสี่สี่หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
กับสี่สี่
อ๋อ ตีความฝันเป็นจังซี่เนาะครับเนาะครับ
เท่านั้นล่ะเท่านั้นล่ะอือ
กับซีซีนะครับ
อืม
กับสี่สี่มีเท่านี้ล่ะคันเลขมาสี่
ครับ
เจ้าไปเบิ่งโลดว่าเลขมาสี่บ่งวดนี้
ไปเบิ่งหลายๆสำนักเบิ่งว่าติแม่
อืม ในหลายผู้เว้าผู้จา
ว่าเลขมันมาตัวใดว่าติ
ครับ
ผู้เก่งเลขมันหันมีผู้เก่งเด้
นะคะ ค่ะ
ต้องหันเขาเก่งซีบ่เขาผู้หนึ่งเก่งหาเพิ่นเขา
อืม ค่ะ
ผู้เก่งหาเพิ่นเขา
แม่นบ่
เอาตามความฝันนี่นะแม่
จำความฝันแม่นน่ะ
ครับ แม่ว่าฝันเห็นหมู หมูมีสี่ขาใช่บ่ครับ น่าจะเป็นสี่
พี่น้อง ความฝันของเมลี่เมลี่เคยฝันแม่นบ่ฮะ
หมูเกิดใหม่เป็นหนึ่ง
ฝันแม่นตัวเนาะ
มาแต่ก่อนก็ฝันแม่นอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
ห่างมาจากงวดแล้วความฝันนี่แม่
ห่างมาสองงวดแล้วแต่ว่าสองงวดนั่นถือเลขสุงวดได้หันหาศูนย์ก็ถือ
ครับ
สามศูนย์ก็ถือ
อืม แสดงว่าฝันนี่ถูกอยู่ แต่ว่าพอสองสามงวดที่ผ่านมานี่บ่ได้เอาเลขฝัน
บ่
เอาเลขคนอื่น แต่ว่าถูก
เอาเลข หลาน
ยกเว้นงวดเมื่อกี้บ่ถูก
บ่ถือเขาให้ถืออยู่แต่ว่าเจ้าของซับเลขบ่เป็น
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งศูนย์หามก็ถือตัวน้อยล่ะ
เขาให้ถูกอยู่
หนึ่งหาหาหนึ่งเนาะครับเนาะถ้าตัดเลนเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
เอาความฝันของคุณแม่นี่แหละ คุณแม่ลีมันก็ตีให้
กับเลขเจ้านั่นล่ะ
ครับ
เลขเจ้ามา
ค่ะเลขของพ่อกังวาน
สามศูนย์เจ็ดนี่
ครับ
จะแม่มักบ่
มัก มักสามตัวมักมัก
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเด็กซ่องเขาบอกกังวานเพชรเนาะครับเนาะ
อืม
สามศูนย์เจ็ด
หวยซอง
ครับเป็นหวยซอง
สามศูนย์เจ็ด แม่สิซื้อลอตเตอรี่อยู่ในนางหามถือรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
บ่โอ้โหสะอ่อนเขาเจ้าเนาะ
เพื่อมีโชคนะครับเนาะ
มันจะอ่อนถ้าเจ้าถือหกสิบล้านนั่นแม่โอ้ยเอาตั้งแต่สิบล้านก็พอแห้งแล้ว
เขาเจ้าคือถูกหลาย
ครับจะไปใส่จังไดหมด
สิไปใส่อีหยังเนาะ
มันหลายบ่ครับ
มันหลาย
เฮ็ดจั่งใดล่ะเฮาสิมีโชค
เขาสิมีโชคคือเพิ่นบ่ล่ะ
คือ เพิ่น
ครับ
ก็
สาธุมีโชคมีลาภคือเพิ่นเนี่ยเด้อหกสิบล้าน
ให้ถือกำเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ
อืม
ลูกเพิ่นว่าถ้าโชคในอีแม่นี่แหละอีแม่สิบอกตัวใดอันผู้อันหลานอัน
เออ นั่นน่ะสิบอกตัวใดนี่ละนี่ละนี่ละสิได้อันนี้ละ
ผู้ไปเอาอยู่ร้านตมนั่น เพิ่นสิบอกตัวใดหั้นนะ
อืม
ก็รอติดตามมึงเนาะครับเนาะ
รอติดตามนี่ล่ะมื้อเช้าก็โทรมาอยู่
จ้ะ บ่เพิ่นว่าจะไดแม่
เมื่อวานมันเลขอันหยังก็ล่ะ
ห้าน้อยบ่ครับ
ห้าน้อยแม่
อื
โอ้เพิ่นถึงห้าน้อยบ่
ม
บ่บ่ถือมันซื้อสิบหามันออกสิบหก
โอ้
แต้มเดียวเนาะครับเนาะ
อืมผิดแต้มเดียว
ค่ะ เพิ่นก็บ่หวงเนาะแม่เพิ่นสิให้แต่ว่าตอนนี้ยังพันได้ได้เนาะค่ะเนาะ
บ่ว่าไหนได้อยู่
ค่ะ อืมพี่น้องก็ได้รอ
มื้อใดบุนี่
ค่ะ
มื้อใดสิมาบุนี่ว่าสิโทรหา
ถ้าเพิ่นได้เพิ่นก็ต้องโทรมาบอกแม่เนาะ
อืมโทรมาหาแม่
แม่ลี่ก็สิโทรไปหาเจตังพี่น้อง
แม่ก็ โทรไปหาเกตัง
ครับ
ก็บอกเนาะแม่เนาะ
เบอร์โทรยันเสียยันเหียอยู่หาสะไดก็บ่เห็น
เอา
ลงไทยมันยังก่อยนั่ง
บ่เป็นหยังดอกเพิ่นจะแวะบอกไปบ้านดอก
หึ หึ
เพราะว่าเพิ่นต้องผ่านบ้านแม่ลี่ไปอยู่แล้ว
เบอร์โทรนางนี่
เบอร์โทรหนูบ่
เออ
ศูนย์หกสี่เขียนเขียนไม่เรื่อยๆก็ได้เพราะเป็นหยังเขียนใส่ข้างหลังนี่มันจังเห็นชัดเออ เอาเขียนเลยเออนั่นแหละค่ะท่านผู้ชมคุณแม่บอกว่าย่านผาดก็เลยเสียเอาเบอร์โทรเจตังไว้ศูนย์หกสี่
ศูนย์ ศูนย์หกสี่
สามเก้าหก
สามเก้าหก
เก้าสองแปดศูนย์
เก้าสองแปดศูนย์
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเออครบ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 
ค่ะ
อย่าให้พลาดเด้อแม่เด้อ
ตัง
แม่ลีว่าย่านผาดเลยจดเบอร์เจตังมาเธอใดก็จดคู่เธอโลดแม่บ่อยู่เล่มหนึ่งมันต้องอยู่เล่มหนึ่งอะ
จังว่าบาที่โทรอยู่มื้อเช้า
เนาะแม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
หาบ่เจอบ่ครับ
หาบ่เจอเลยบ่โทรเอ้าจังไดก็มาคักๆน่ะยากอีหยังน้อว่าแม่บ่าคือสวยแท้น้อบ่า
ครับ นัดกันเสาร์แม่นบ่
อืม
มาฮอดเที่ยง
มาฮอดเที่ยงดีแล้ว
มันก็ไปหลายหมองหลายบอนเนาะแม่เนาะนะคะ
อืม โอ้ มาเขียนตัวหนังสืองามกว่าดอกแม่มึง
ครับ
งามบ่แม่
ครูก็บ่ปานนี้นี่
นี่แหละเลขมันจะออกตัวนี้แหละเลขออกความฝันแมรี่นี่แหละ ถูกอยู่บ่แม่
มันสิได้สามหม่องพู้นเดะ
ครับ
ของหม่องแม่อันหนึ่งหม่องหลานไผ่อันหนึ่งหม่องนี่หม่องหนึ่งหม่องเจ้ามา
ครับ ขอให้ตรงกันเนาะครับเนอนจังบ่เปลืองทุนซื้อ
อืม
ฝันนี่ฝันเห็นหมู เห็นหลายพร้อม
เห็นหลายพร้อมผันว่าหมูออกลูก
หมูกับ
มันก็สิบ่ออกอยู่บ่เลข
หมูกับหมูออกลูกพร้อม
อืมหมูออกลูก
มันหันหลายโตเนาะครับเนาะนับบ่ได้
อืม แดงจึ้งครึ่งอยู่หมูนั่น
โอ้
ครับ
มีแต่ตัวน้อยๆ
ย
ครับ
หมูแดงจึ้งคืงอีหลีบ่อีแม่
แม่น
โอ้
มันออกมาใหม่เนาะครับเนาะ
มันออกใหม่มันก็แดงตัวหมู
ครับ
ค่ะ
ยัวยัวอยู่
โอ
หมูออกลูก้เฮา
เต็มขอบเลยบ่ครับ
เลขสิบ่ออกบ่
ครับ
คือเอาไปจากคักแต่วันนี้พี่น้อง
เนาะ
แต่แมรี่มันก็ตีให้เป็นสี่หนึ่งหนึ่งสี่นะแม่แม่
หมูก็น้ำสี
ครับ หมูน้ำซีนะครับเนาะ
บ่แม่อืม
ผู้อื่นสิตีคือแม่บ่ถ้าแนม
ครับ
ค่ะ คือแม่ล่ะ
ให้ซอยกันตีเนาะแม่เนาะ
ช่วยกันตีต่อหางเลขนี่เนี่ยมันคิว
ค่ะ
ครับ
เนาะ
คุณแมรี่มันก็ต่อหางเหล็กฟันต่อหางเหล็กนะครับเนาะ
ฝัน
ตะกี้แม่ฝันแม่นอยู่เด้
แม่นบ่แม่
ฝันได้ฮอดสามตัวฝันว่าบ้านมโนขาบมาขายโคโคดให้สามถุง
ค่ะ
ครับ
สามถุงห้าสิบบาท
ค่ะแม่
อืม
ออกสามห้าศูนย์
แต่ก่อนหัน
ตรงตรงๆเลยสามโตว
แม่ได้หกหมื่นเด้งวดนั้น
โอ
โอ้
ย
ได้สามตัวเทิง
้
ครับ
โตเทิงเต็ม
ครับ
ความฝันแม่นะ
ฝันเอาเล่นนี่
ตีเองพร้อม
ครับ
ตีเองแม่กับว่าแพงแน่นผู้อื่นซื้อนะแม่ก็ถือน้ำหัวของแม่อีกผู้ละห้าสิบผู้ละเศร้าผู้ละสิบ
ครับ อื ม เพิ่นก็โชคดีไปนำคือกัน
แม่น
แม่ก็ไปเล่าความฝันเพิ่นฟังจังซี่
เออ แม่บ่อ่ำมา
เล่าให้ไผฟังแล้วไปอันนี้
ครับ
บ่ห้องกระเดาให้นางฟังมื้อเช้านี่
เข้าเจ้าเบิ่งคลิปเข้าเจ้าสิมาถามเจ้าแน่เข้าเจ้า
ครับ
ครับ
เบิ่งแม่เลยฝันว่าหยังเข้าเจ้าสิไปถามเบิ่งเจ้าอีกเดี๋ยวนี้เนาะ นะคะท่านผู้ชม
แม่เคยถือเลขได้ล่ะสองแสนก็ถือ
ครับ
ฝันฝันลักษณะจังสี่อีแม่คิดว่าเลขสิออกมันบ่ค่ะข้างจังใด
แม่นคือว่าเด็กสิออกมาตีซอยกันแม่ว่า
อ่า
พันว่าหมูออกลูก
พี่น้องที่
เด็กก็สิออก
อืม
เลขต้องออก แต่แต่ว่าคำว่าออกนี่อีแม่ตีเป็นตัวเลขตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
เนาะ นี่เร็ว
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่แล้วก็สี่สี่แม่นบ่
แมน
อันนี้คือตีความฝันของหมู
ซีซีหมูมัน
อ๋อ
หมูนั้นน้ำ
น้ำซี
น้ำซีครับ
ค่ะ
มันสี่ขาเฮาก็บวกเข้าตัว
ครับ
อืม
ซีซี
ครับ
อืม
หมูน้อยมันก็เป็นหนึ่งหนึ่งซีซีมันก็บ่ถือแล้วบ่ลูก
ครับ คือจังคือจังเด็กหน่อยแหลกเกิดนี่เนาะครับเนาะฝันเห็นเด็ก
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่สิไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้
ครับ
นี่เอาตัว
จดไว้บัดนี้
เจ้าจุดไว้นี่
เออ ครับ
จดไว้พี่น้องเอ้ยให้แม่ลี่จดเอาโลดสมหนูจดเอาเด้อแฟนคลับก็สิเอาให้เบิ่งพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะคะท่านผู้ชม
นี่เรียกเจ้า มันถืออยู่แล้ว
นี่ละเมลี่มันตีให้ได้ท่อนี่
จดไว้ซะก่อน
สี่หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่สี่และสี่สี่นาะครับเนาะ
สี่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งสี่
แต่แต่ว่าก็คล้ายๆก็ว่ายังบ่ทันได้อันนั้นเนาะแม่เนาะ
สี่สี่อืม
มันบ่ทันได้โค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
หนึ่งสี่สี่อืม
มันบ่ทันได้โค้งสุดท้ายได้พี่น้องแต่ว่าคุณแม่เพิ่นก็เล่าความฝันฝันให้ฟังซื่อๆ
นั่นแล้ว แมน
บ่แม่นหยังดอก
ฝันต่อหางเลขมันน่าจะแม่นแม่ก็เลยบอกให้ฟังนะครับเนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่เด้
ครับ
เมื่อคืนเป็นวันหยังฮะ
เมื่อคืนเป็นวันวัน
วันอังคาร
ครับ
ก็นั่นแล้ววันอังคารวันศุกร์วันดาบกัน
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะแม่
วันแขน
เลขงามเลขงาม
อืม
มักน้ำอยู่เด้อพี่น้องค่ะ
มักตัว
ค่ะ
พิจารณาไว้เนาะแม่ก็เดาความฝันให้ฟังเพิ่นก็บ่ให้หลายโตเรียกความ
พิจารณานะ แมน ซ้ำนี่ละอืม
ครับเรียกความฝันนี่ก็
อันนี้นี่บ่ทันได้ว่าอัน
มันบ่หลายโตนะครับเนาะ
อันบ่ทันได้ว่าอันใกล้ๆมือเลขออกจังสิคัดอีกเทื่อนึงบ่แม่ เอา
บ่บ่คัดเดวเลย
ครับ
อะอันนี้แล้วเลยบ่
อืมเดวเลย
ใน
แม่สิซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นน่ะ
ครับ
โอ้อันในความฝันอันนี้นะโอ้สี่หนึ่งหนึ่งสี่อีแม่
สี่หนึ่งหนึ่งสี่อืมในความฝันอันนี้ อืม
บ่เคยฝันจังซี่เทื่อบ่แม่เคยฝันบ่เกี่ยวกับหมูกับหยังนี่
อีแม่ว่า ฝัน
บ่
โอ
บ่ครับ
้
ฝันครั้งแรกเลย
หมูเกี่ยวกับหมูฝันเธอแรกบ่
ฝันเทแรก
เลี้ยงหมูอยู่แต่ว่าเช้ากับฝันเธอแรก
เนาะ
อ้าว
บ่ได้ฝันจักเทื่อเด้
ฝันแต่อย่างอื่นบ่
ฝันแต่อย่างอื่น ฝันว่าหมูออกลูกนี่ที่หมูว่าท่านออกลูกบัด
ครับ ครับ
หมูผัดออกลูก
อืมหมูเพันออกลูกเมื่อคืนนี่
บ้าโศกหมานแล้วพี่น้องงอนนี่
อืมสาธุโชคโชคโชค
อีแม่ว่าอันได้ยินแต่เขา
แม่เสียใจ
ได้ยินบ่แม่ คนอื่นเขาถือกันล้านหนึ่งสิบแปดล้านหกสิบล้านเนาะ
อืม
เสียจากล้านก็
บ่ยังบ่ได้ไร
เอา ซื้อลอตเตอรี่ <laughs> แม่ว่าซื้อลอตเตอรี่
สิบสองล้านก็พอใจได้ละ
ครับ
แม่บ่เคยซื้อหลายใบ
ครับ
หมดคู่ก็สิสองใบแมันบ่
ค่ะ
ครับ ซื้อคู่หนึ่งเนาะครับเนาะ
อืมคู่หนึ่ง
เอาจากใบนี่ เอาคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งท่อนตวน
โอ้สี่หนึ่งหนึ่งสี่เอาตัวใดวงตัวใดนี่
อืม นี่แล้วนี่เน่น
หนึ่งสี่สี่นี่บ่แม่
อืมอืม
เอาปากกาแดงมาวงหนึ่งสี่สี่อีแม่เน้นหนึ่งสี่สี่ถ้าเป็นลอตเตอรี่นะคะท่านผู้ชมคุณแม่เพิ่นจะเน้นหนึ่งสี่สี่นะคะท่านผู้ชม
นี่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  หนึ่งสี่สี่
ครับ
อ่า
กับซีซีน้ำ
มันก็บ่หลายตัวเนาะครับเนาะ
มันก็บ่ได้ตัวหนึ่งสองสามสี่ตัวหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ
สี่ใบเบิดสี่ใบ
เป็นตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อ้าวพี่น้องเอาเบิ่งชัดๆบัดนี้พี่น้องค่ะ
เบิ่งเลยเลขซุมนี่เลขความฝันเด้อนี่เด้อ
ครับ เป็นความฝันของแมรี่นะครับเนาะ
ค่ะ
อืมคันได้ก็มากินมาทานน้ำกัน
ครับ
เพราะว่าอันแม่ว่าอันวันที่ยี่สิบเจ็ดมีบุญพี่น้องบ่
สิพาไปทำบุญ บุญกฐิน
บุญกฐิน
ห้อมมันที่ยี่สิบเจ็ดห่อกระต้มมันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม ค่ะหอกระต้มยี่สิบเจ็ดโฮมยี่สิบแปดบ่หอกระ
ห้อม บางที่
โฮมยี่สิบเจ็ด
โอ้ห้อมมันที่ยี่สิบหกเลยล่ะ
ฮะโฮโฮมยี่สิบหก
ห่อกระต้มมันที่ยี่สิบหกอืมยี่สิบเจ็ดเป็นมือโฮม
โอ
มือ้มือร่วมนะครับเนาะ
มือร่วม
วันรวมหอ
มือทอด
มีการแห่ได้มาแห่นะแม่เด้อ
กระต้มยี่สิบหก แห่มือวันที่ยี่สิบหก
ครับ มี
ยี่สิบเจ็ด
อ๋อแฮต้นเงินบ่ครับ
ยี่สิบเจ็ด
อืม
ถวายบ่ครับ
อืม
โอ้พี่น้องพระอยาก
อืม
แห่นผัก
ทำบุญนำก็ได้เด้อค่ะเด้อ
เดี๋ยว
ผ้าไตร
ผักไก่
ครับ
พี่น้องพระอยาก
เป็นบุญใหญ่เนาะครับเนาะถือว่าเป็นบุญใหญ่
อืมบุญกฐินเศร้าบ้าน เบิดสู่เฮือน
ครับ
ผู้ใดอยากทำบุญนำแมรี่ก็ทำเด้อพี่น้องทักทายมา
แม่ว่าแม่นสิถือเลขเพราะใดกันทำบุญทำทานกันมีอยู่นี่ล่ะบ้า
แม่ซื้อยังเกาะซื้อบาทอยู่บ่แม่
ทักทายมาพี่น้อง
ซื้อบาทสแตนเดนเดียวเป็นเจ้าภาพผู้เดียว
อ๋อเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพคนเดียวครับ
เป็นผู้เดียวเลย มันราคาเท่าไหร่บุญ
จ้ะ
บาทสแตนเดนคันแม่ไปสิแยกไม่ถามมึงอยู่
อืม
ค่ะพี่น้องแมรี่เพิ่นสิเฮ็ดบุญไผอยากเฮ็ดบุญร่วมนำก็ทักทายมาเด้อท่านผู้ชมค่ะแอดมินก็สิเฮ็ดนำคุณแม่อยู่นะคะท่านผู้
แม่น อืม
เดี๋ยวจะมารวมทำบุญกับแม่อยู่ดอก
ชมค่ะ
แม่น
เนาะ
ใกล้ๆมือก่อนเนาะครับเนาะ
สาธุสาธุเออใกล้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 ๆมือก่อน
ครับ
เฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายก็ได้บุญคือเก่า
พิษตัน พิษตันบ่ถือเลขงวดบางหันเนาะ
ครับ
พันสิถือสิ้นเดือนผู้นี้อันบัด
ครับทำบุญเดี๋ยวก็ถูกอีกเนาะครับเนาะ
ถือสิ้นเดือนได้บัด
อีแม่ว่าสิเอาอัน
ครับ
เอ่อสิบสองล้านสองใบว่าซั่นหนึ่งสี่สี่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อืม หนึ่งสี่สี่สองใบกับพ่อ
ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอให้แฟนคลับแฟนช่องนะคะ
ครับ
อืม
โศกๆมันหมานๆแล้วก็ขอบคุณแมรี่นะคะ ที่เพิ่นเล่าความฝันให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ
ไปโชคดีได้อดูหลาบัดนี้
ครับ